สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องขุนทองคำนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมครูพงษ์จะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านไปรับชมเกมหมากรุกไทยนะครับผมซึ่งเป็นศึกหมากรุกไทยขุนทองคำครั้งที่ 6 นะครับผมแข่งขันในปี 2534 ณ อาคารกีฬาเวท 2 กรุงเทพมหานครนะครับผม ตอนนี้นะครับมีผู้ผ่านเข้าสู่รอบ 8 เซียน 2 ท่านแล้วนะครับท่านแรกคือท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับท่านที่2คือท่านอาจารย์หนูทอง ในคลิปนี้ก็จะเป็นคู่ที่3นะครับในรอบ 16 เซียน เป็นการต่อสู้กันระหว่างหมากฝ่ายสีแดงท่านอาจารย์สมคิดนะครับผมพบกับผู้เล่นหมากฝ่ายสีดำท่านอาจารย์เกียรตินะครับ เกมนี้นะครับผมจะสนุกสนานขนาดไหน มีแต้มใดที่จะพาพวกเราไปรับชมกันเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับผม อาจารย์สมคิดหมากแดงนะครับ พัฒนาเม็ดนะครับผมขึ้นไปที่งองู2อาจารย์เกียรติตั้งรับด้วยการพัฒนาม้านะครับขึ้นมาที่จอ7อาจารย์สมคิดพัฒนาโคนคอ2ครับ อาจารย์เกียรติพัฒนาโคนฉอ7อาจารย์สมคิดพัฒนาโคนฉอชิง2ครับ หมากฝ่ายแดงขึ้น3ตัวเรียงแบบนี้เป็นหมากซ่อนรูปนะครับ ยังไม่ได้เปิดเผยว่าจะเดินเป็นม้าซ้ายม้าเทียมเม็ดซ้ายหรือว่าจะม้าโยงขวานะครับ อาจารย์เกียรติพัฒนาเม็ดนะครับขึ้นมาที่คอ7อาจารย์สมคิดเปิดเบี้ยจอ3ขึ้นไปจอ4ครับ การเปิดเบี้ยตัวนี้ดูเหมือนว่าเตรียมที่จะนำเม็ดขึ้นนะครับ อาจารย์เกียรติเปิดเบี้ยคอ6ไปคอ5เปิดเบี้ยแต้มนี้นะครับจะขึ้นเป็นม้าโยงขวาหรือจะลำเลียงโคนขึ้นมาเป็นม้าเทียมโคนนายผล นะครับ อาจารย์สมคิดพัฒนาเม็ดนะครับขึ้นไปจอ3ครับ อาจารย์เกียรติพัฒนาม้านะครับขึ้นมาคอ6เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับขึ้นเป็นรูปม้าโยงขวา อาจารย์สมคิดพัฒนาม้านะครับขึ้นไปงอ2ครับ อาจารย์เกียรติเปิดเบี้ยงอ6มางอ5อาจารย์สมคิดเปิดเบี้ยฉอ3ขึ้นไปฉอ4ดูเหมือนว่าหมากฝ่ายแดงเตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวาเช่นเดียวกันนะครับ อาจารย์เกียรตินะครับเปิดเบี้ยชอ6มาชอ5นะครับ อาจารย์สมคิดพัฒนาม้าขึ้นไปชอ3เป็นม้าโยงขวานะครับ อาจารย์เกียรติลำเลียงเม็ดขึ้นมาครับที่งอ6อาจารย์สมคิดนะครับพัฒนาขุนขึ้น จอ2ครับในตำแหน่งขุนวังใน จังหวะตรงนี้นะครับ การที่หมากแดงไม่เดินเบี้ยแต้มนี้นะครับผมหมากฝ่ายสีดำอาจจะชิงเป็นปู3เบี้ยแล้วจะได้เบี้ยสูงสะกดโคนนะครับเบี้ยสูงมรณะ ถ้าหมากดำจะเล่นนะครับสามารถที่จะเล่นได้ อาจารย์เกียรติยังไม่เล่นแต้มเบี้ยนะครับผม อาจารย์เกียรติพัฒนาโคนนะครับขึ้นมาที่งอ7เป็นโคนเทียมเม็ดเรียกว่าม้าโยงขวาบรรลือโลกนะครับ จังหวะนี้อาจารย์สมคิดจึงเปิดเบี้ยขึ้นไป อาจารย์เกียรติ ลำเลียงโคนขึ้นมา อาจารย์สมคิดนะครับลำเลียงโคนขึ้นขอไข่3หมากฝ่ายแดงก็จะเป็นรูปม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับ ส่วนหมากฝ่ายดำเป็นม้าโยงขวาบรรลือโลก การเปิดหมากของทั้งสองฝ่าย ถือได้ว่า ใกล้จะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับหมากดำเหลือเพียงขึ้นขุนนะครับ จังหวะนี้ อาจารย์เกียรตินะครับพัฒนาขุนขึ้นวังนอก ต่อมานะครับหมากฝ่ายแดงเป็นฝ่ายเดินก่อน เรามาดูว่าในศึกนี้ อาจารย์สมคิดจะแปรขบวนด้วยแม่บทใด แม่บท ก็จะมีเบี้ยคู่ริมเบี้ยบ่อพราง เบี้ยปีกอินทรีโคนก้าวร้าวนะครับ ที่เราได้ศึกษากันไปในช่องเซียนเหนือเซียนของครูพงษ์นะครับ ในคำแนะนำม้าโยงขวา EP 1-10 นะครับผม ในเกมนี้นะครับ ทีเดินที่ 12 อาจารย์สมคิดแปรขบวนด้วยเบี้ยคู่ริมครับเบี้ยกอไก่4อาจารย์เกียรตินะครับตอบโต้เบี้ยคู่ริมด้วยการกินตัดเบี้ยที่ขอ4โคน ถ้ากินขึ้นไปนะครับ เม็ดก็จะขึ้นมาไล่ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกัน หมากฝ่ายดำได้ขึ้นเม็ดมาบุก ในขณะที่โครงสร้างเบี้ยของหมากฝ่ายแดงจะ เป็นเบี้ยที่อยู่ใกล้กลางกระดาน ได้เปรียบเบี้ยในนะครับ แต่ทว่าในเกมนี้อาจารย์สมคิดเลือกใช้เบี้ยกิน เมื่อใช้เบี้ยกินนะครับ จังหวะความได้เปรียบ อยู่ที่หมากดำทันที เนื่องจากว่าโคนตัวนี้นะครับต้องคอยคุ้มครองเบี้ย ดังนั้น แต้มต่อไปหมากแดงจะนำเบี้ยไปไล่ม้านะครับ อาจารย์เกียรติจึงบล็อกไว้ด้วยเบี้ยแต้มนี้นะครับผมถือว่าเป็นแต้มที่ดีมากนะครับ อาจารย์สมคิดนะครับลำเลียงเม็ดขึ้นกลางกระดาน อาจารย์เกียรติตอบโต้ด้วยการ เดินเบี้ยมาไล่ครับ การที่ถูกหมากดำไล่ในจังหวะแบบนี้นะครับทำให้หมากฝ่ายแดงจะต้อง แก้เกมนะครับ ถ้าเม็ดถอยถูกเบี้ยทิ่มมานะครับดังนั้นจังหวะความเป็นมือนำ ฝ่ายที่ได้บุกก่อนอยู่ที่หมากดำแล้วนะครับตอนนี้ จังหวะนี้อาจารย์สมคิดนะครับเลือกที่จะเดินโคนขึ้นไปผูกเม็ด อาจารย์เกียรตินะครับ นำเรือที่ก8มากดต่อขุน เหตุผลที่นำเรือมากดนำเรือก8นะครับเพราะไม่ต้องการที่จะ แลกกับเรือของหมากแดงนะครับ เพราะถ้าใช้เรืออีกลำมากดอาจจะถูกกินตัดเบี้ยเมื่อเบี้ยกินเข้ามาถูกแลกเรือนะครับผม ไม่อยากเสียจังหวะนั่นเอง ดังนั้นจังหวะนี้นะครับ อาจารย์สมคิดกินตัดเบี้ยที่ขอ5อาจารย์เกียรตินำเบี้ยกินขึ้นมา อาจารย์สมคิดนะครับกินแลกเบี้ยที่จอ5อาจารย์เกียรตินำเบี้ยฉอ6กินขึ้นมาครับไล่เม็ด จังหวะนี้นะครับ อาจารย์สมคิดตัดสินใจนำเม็ดกินแลกเบี้ย นะครับแต้มนี้เป็นการตัดสินใจของผู้เล่นนะครับ เพื่อไม่ต้องการเสียจังหวะแต่ก็ ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าหมากดำก็ได้เปรียบสักหมาก มีเม็ดสู้เบี้ยนะครับ อาจารย์เกียรตินำเม็ดนะครับกินขึ้นมา อาจารย์สมคิดนำเรือนะครับที่ยอ1มากดต่อขุน เตรียมใช้ม้านะครับเปิดรุก อาจารย์เกียรตินะครับ หลบขุนให้ปลอดภัย อาจารย์สมคิดเลือกที่จะใช้เบี้ยนะครับ กินแรกที่งอ5จังหวะนี้ เป็นการดึงให้ม้าคู่ต่อสู้ขึ้นมาบุกนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้ บางครั้งการกินคู่ต่อสู้ก่อนเป็นการดึงกำลังคู่ต่อสู้เข้ามานะครับ อาจารย์เกียรตินำม้านะครับกินเข้ามานะครับท่านผู้ชมก็ดูไว้ เป็นความรู้นะครับ เวลาไปเล่นนะครับจะได้ระวังไว้การกินคู่ต่อสู้บางครั้งดึงคู่ต่อสู้มาบุกเข้ามาหาตัวเองซึ่งอาจจะทำให้ฝ่ายเรานะครับตกเป็นรองได้นะครับ จังหวะนี้นะครับ ที่น่าเดินคือต้องนำโคนตัวนี้นะครับขึ้นไป ไล่ม้านะครับ อาจารย์สมคิดนะครับขยับขุนหลบจากตากด และในจังหวะนี้เองนะครับที่เป็นแต้มเด็ดของเกมนี้นะครับผม ซึ่งเป็นจังหวะเดินของหมากฝ่ายดำ ฝ่ายดำนะครับจะเดินอย่างไรจึงจะได้เปรียบ หมากฝ่ายแดง นะครับเช่นได้เปรียบสักหมากได้เปรียบในการบุก เข้าทำก่อน พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทางช่อง ขุนทองคำนะครับ ลองฝึกคิดในจังหวะนี้ ถ้าหากว่าเป็นท่านท่านจะเดิน บุกอย่างไรดีครับจังหวะนี้ ลองคิด10 นาที10 วินาทีนะครับ คิดว่าพี่ๆน้องๆ FC คิดไว้แล้วนะครับว่าจะเดินอะไร เรามาดูว่าจะตรงกับท่านอาจารย์เกียรติหรือไม่นะครับ อาจารย์เกียรตินะครับท่านคำนวณหมากในจังหวะนี้ มองเห็นแต้มม้ากินตัดโคน ดึงให้ขุนขึ้นไปกินแล้วเปิดรุกด้วยเม็ด เมื่อขุนหลบต้องหลบตานี้แล้วเม็ด จะมาตีรุกคาดและกินม้า นั่นหมายความว่าจะได้เปรียบสักหมาก เสียเม็ดแลกกับโคน นะครับ ดังนั้นจังหวะนี้อาจารย์เกียรตินะครับใช้ม้านะครับกินตัดโคน ขุนกินขึ้นไป เม็ดตีรุกครับ อาจารย์สมคิดถอยขุนกลับ เม็ดนะครับลงมาตีรุก ขุนหลบมาที่ชอช้างสอง อาจารย์เกียรติกินม้าครับ ม้าถอยมากิน ถ้าเรือดำมาตีรุกนะครับจะถูกเรือปิด ถือว่ายังแก้ได้นะครับ จังหวะนี้อาจารย์เกียรตินะครับจึงนำเรือมาจับกินเบี้ย อาจารย์สมคิดนำเรือขึ้นไปผูก อาจารย์เกียรตินำเรือนะครับมาผูก และก็ซ้อนด้วยนะครับ และจังหวะนี้นะครับ อาจารย์สมคิดนะครับเดินม้าขึ้นไปจอ4ตรงนี้เหมือนจะพลาดนะครับแต่ว่ายังแก้เกมได้นะครับ ที่บอกว่าเหมือนจะพลาดเพราะว่าหมากดำจะกินแรกขุนกินขึ้นไปแล้วม้านะครับจะมาตีรุกฆาตและก็กินโคน แต่ ม้านะครับเมื่ออยู่ตรงนี้นะครับถูกเรือมาจับ แล้วม้าหนีไม่ได้นะครับถูกกินคืน เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ อาจารย์เกียรตินะครับท่านกินแลกเรือ ขุนขึ้นไปกิน อาจารย์เกียรติมองว่าถ้าม้ามาตีรุกขุนจะขยับมาติด เมื่อม้ากินโคนถูกเรือจับกินแล้วม้าหนีไม่ได้ นะครับผม ดังนั้นในจังหวะนี้นะครับ อาจารย์เกียรติจึงยังไม่รุกนะครับผม อาจารย์เกียรติเลือกที่จะใช้โคนนะครับขึ้นมาบุกไล่ม้า ม้านะครับ ไปตานี้นะครับ จับกินโคน และจังหวะนี้อาจารย์เกียรตินะครับนำม้ามาตีรุกครับ ที่งอสี่ ขุนหลบลงมาตานี้นะครับ โคนนะครับ อาจารย์เกียรติขึ้นมาไล่ม้า อาจารย์สมคิดนำเรือไปตีรุกครับ อาจารย์เกียรติหลบขุนลงไปชอช้างแปด เรือลงมาผูกโคน และจังหวะนี้นะครับ อาจารย์เกียรตินะครับ มองแต้มบุกโจมตี กินตัดม้าแล้วนำเรือมาตีรุกนำเรือมาจับกินโคนนะครับ จึงกินม้าทันที เบี้ยกิน เรือนะครับลงมาตีรุก ขุน นะครับต้องดูว่าจะลงไปตาไหนนะครับ จังหวะนี้อาจารย์สมคิดเลือกลงมาตาฉอหนึ่ง เรือมาจับกินโคน โคนถอยได้แค่ตานี้นะครับปลอดภัยสุด และจังหวะนี้ อาจารย์เกียรตินะครับนำเบี้ยบุกเข้ามาชอช้างสี่ ถ้ากินแรกโคนจะเข้ามานะครับดังนั้นจึงยันเบี้ยไว้ อาจารย์เกียรตินะครับนำม้ามาล็อกไว้ อาจารย์สมคิดหงายเบี้ย และในจังหวะนี้ถือว่าเป็นแต้มเด็ดช่วงท้าย นะครับผม อยากให้พี่ๆน้องๆ FC นะครับ ตั้งใจฝึกคิดกัน10วินาทีครับ จังหวะนี้หมากฝ่ายดำจะเดินอย่างไร จึงจะได้เปรียบหมากฝ่ายแดง ลองหาแต้มเด็ดดูครับ ถ้าเป็นอาจารย์เซียนป่องก็จะเรียก ตำแหน่งแบบนี้ว่าลูกสูตรนะครับ อาจารย์นกกระจิบก็จะเป็นกลยุทธ์สุดยอดเซียนนะครับ หวังว่าพี่ๆน้องๆคิดไว้แล้วนะครับผม มาดูว่าจะเหมือนกับท่านอาจารย์เกียรติหรือไม่ อาจารย์เกียรตินะครับ มองเห็นแต้มการหงายเบี้ยและเตรียมนำเรือรุกจนนะครับเพราะว่า ขุนหมากแดงหลบไม่ได้แล้วตอนนี้ ดังนั้นทำอย่างไรให้เบี้ยได้หงาย อาจารย์เกียรตินะครับโชว์แต้มเด็ดเส้นโคนให้เบี้ยกิน แต้มนี้สวยงามมากๆนะครับผม ถ้าไม่กินโคนจะเข้ามานะครับหรือเข้ามาตานี้นะครับ อาจารย์สมคิดตัดสินใจกิน เป็นเบี้ยคว่ำนะครับ อาจารย์เกียรติหงายเบี้ย ถ้าเป็นเบี้ยหงายจะมีจุดขาวอยู่ด้วยนะครับ และหมากดำนะครับเตรียมรุกจน นะครับผม ด้วยการประสานงานม้าเบี้ยหงายเรือนะครับ และจังหวะนี้ อาจารย์สมคิดแก้ไม่ได้นะครับผม จึงขอยอมแพ้ในเกมที่1นะครับ เกมนี้ก็เป็นท่านอาจารย์เกียรติ หรือเซียนหงอกนะครับที่เป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับผม จบไปแล้วนะครับกับศึกเกมที่1นะครับผมระหว่างท่านอาจารย์ สมคิดหมากฝ่ายแดงนะครับกับท่านอาจารย์เกียรตินะครับหมากฝ่ายสีดำนะครับเป็นท่านอาจารย์เกียรติฟูเฟื่องมงคลกิจเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะครับผม เกมนี้นะครับเราก็จะได้เห็นแต้มดีๆนะครับผมระหว่างศึก ม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับ กับม้าโยงขวาบรรลือโลกนะครับผมซึ่งฝ่ายม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับแปรขบวนด้วยเบี้ยคู่ริมนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับ หากพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับยังไม่มีพื้นฐานในเรื่องของม้าโยงขวาเบี้ยคู่ริมนะครับผม ขอแนะนำให้เข้าไปศึกษาที่ช่องเซียนเหนือเซียนของครูพงศ์นะครับซึ่งเป็นช่องหลัก ของครูพงศ์นะครับครูพงศ์ได้ทำความรู้แนะนำไว้ 10 คลิปนะครับผม EP 1 ถึง 10 เกี่ยวกับความรู้ม้าโยงขวานะครับเข้าไปศึกษาได้นะครับผม ในคลิปปัจจุบันนี้ของครูพงศ์นะครับก็จะ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นหน้าตาของครูพงศ์ด้วยนะครับต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิปนะครับผม เพื่อจะได้ รู้ว่าครูพงษ์หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ที่มาทำคลิปให้กับทุกท่านได้ศึกษากันนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับ อาจารย์สมคิดแล้วก็อาจารย์เกียรตินะครับผมที่ท่านได้แข่งขันในเกมที่1นี้ไว้นะครับผม ในศึกหมากรุกไทยขุนทองคำครั้งที่6ในปี 2534 นะครับณอาคารกีฬาเวท 2 นะครับหวังว่าจะทำให้ทุกท่านนะครับสนุกมีความสุขกับเกมที่1นี้นะครับผมคอยติดตามเกมต่อไป นะครับ ใน ศึกกระดานที่2นะครับผมว่าจะสนุกตื่นเต้นขนาดไหนอาจารย์สมคิดจะต้องงัดไม้เด็ดกลับมาต่อกรเพื่อที่จะขึ้นมาชนะคืนให้ได้นะครับแต่ถ้าท่านอาจารย์เกียรติชนะเป็นเกมที่2ก็จะผ่านเข้าสู่รอบ8เซียนทันทีนะครับผมคอยลุ้นไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับครูพงศ์ก็ขอลาพี่ๆน้องๆทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในกระดานต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ